เก้า วมนสูตร ว่าด้วยแพทย์ให้ยาสำรอก หนึ่งร้อยเก้า ภิกษุทั้งหลาย แพทย์ทั้งหลายย่อมให้ยาสำรอกเพื่อบำบัดอาพาธอันมีดีเป็นสมุฏฐานบ้าง มีเสลดเป็นสมุฏฐานบ้าง มีลมเป็นสมุฏฐานบ้าง ยาสำรอกนี้มีอยู่เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่ยาสำรอกนี้แลใช้ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เราจักแสดงยาสำรอกอันเป็นของพระอริยะ ที่ใช้ได้ผลแน่นอน มิใช่ไร้ผล ซึ่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีชาติเป็นธรรมดาอาศัยแล้วย่อมพ้นจากชาติ ผู้มีชราเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชรา ผู้มีมรณะเป็นธรรมดา ย่อมพ้นจากมรณะ ผู้มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปยาสเป็นธรรมดา ย่อมพ้นจากโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาสได้ เธอทั้งหลายจงฟัง ยาสำรอกอันเป็นของพระอริยะที่ใช้ได้ผลแน่นอน มิใช่ไร้ผล ซึ่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีชาติเป็นธรรมดาอาศัยแล้วย่อมพ้นจากชาติ ผู้มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปยาสเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปยาสได้เป็นอย่างไร คือหนึ่งผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมสำรอกมิจฉาทิฏฐิได้ สำรอกบาปอกุศลธรรมเป็นอันมากที่เกิดขึ้นเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยได้ และกุศลธรรมเป็นอันมาก ย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย สอง ผู้มีสัมมาสังกัปปะ ย่อมสำรอกมิจฉาสังกัปปะได้ สาม ผู้มีสัมมาวาจา ย่อมสำรอกมิจฉาวาจาได้ สี่ ผู้มีสัมมากัมมันตะ ย่อมสำรอกมิจฉากัมมันตะได้ ห้า ผู้มีสัมมาอาชีวะ ย่อมสำรอกมิจฉาอาชีวะได้ หก ผู้มีสัมมาวายามะ ย่อมสำรอกมิจฉาวายามะได้ เจ็ด ผู้มีสัมมาสติ ย่อมสำรอกมิจฉาสติได้ แปด ผู้มีสัมมาสมาธิ ย่อมสำรอกมิจฉาสมาธิได้ เก้า ผู้มีสัมมาญาณะ ย่อมสำรอกมิจฉาญาณะได้ สิบ ผู้มีสัมมาวิมุตติ ย่อมสำรอกมิจฉาวิมุตติได้ สำรอกบาปอกุศลธรรมเป็นอันมากที่เกิดขึ้นเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยได้ และอกุศลธรรมที่เป็นมากย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายยาสำรอกอันเป็นของพระอริยะนี้ ที่ใช้ได้ผลแน่นอน มิใช่ไร้ผลซึ่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีชาติเป็นธรรมดาอาศัยแล้ว ย่อมพ้นจากชาติ ผู้มีชราเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชรา ผู้มีมรณะเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากมรณะ ผู้มีโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสเป็นธรรมดา ย่อมพ้นจากโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสได้ วามนสูตรที่เก้าจบ